4. โลมัสกังคิยะภัทเทกรัตตสูตร ว่าได้ทรงแสดงเรื่องผู้มีราตรีเดียวเจริญแก่พระ โลมัสกังคิยะ 286 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นแลท่านพระ โลมัสกังคิยะ อยู่ที่นิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ ขณะนั้นเมื่อราตรีผ่านไป จันทนเทพบุตร มีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างทั่วนิโคธาราม เข้าไปหาท่านพระ โลมัสกังคิยะถึงที่อยู่ แล้วยืนณที่สมควร ได้กล่าวกับท่านพระโลมัสกังคิยะอย่างนี้ว่า ภิกษุ ท่านจำอุเทศและพิวังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้ไหม ท่านพระโลมัสกังคิยะกล่าวว่า อาตมาภาพจำไม่ได้ ส่วนท่านจำอุเทศและพิวังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้ไหม แม้ข้าพเจ้าก็จำไม่ได้ อันหนึ่ง ท่านจำคาถาที่แสดงถึงบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้ไหม อาตมาภาพจำไม่ได้ ส่วนท่านจำได้ไหม ข้าพเจ้าจำได้ ก็ท่านจำได้อย่างไรเล่า ภิกษุ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระ ดุกัมพลศิลาอาสน์ ที่ควงไม้ปริชัตตกะ ในหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ ณ ที่นั้นเอง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอุเทศ และพิวังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญแก่เทพชั้นดาวดึงส์ว่า บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึง สิ่งนั้นก็เป็นอันยังไม่มาถึง ส่วนบุคคลใดเห็นธรรมแจ้งที่เป็นปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ บุคคลนั้นควรเจริญธรรมนั้นให้แจ่มแจ้ง บุคคลควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ทีเดียว ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช มีเสนามากนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งมีปกติอยู่อย่างนี้นั้นแลว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญ ภิกษุ ข้าพเจ้าจำคาถาที่แสดงถึงบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้อย่างนี้ ขอท่านจงศึกษาเล่าเรียน และจำอุเทศและวิภังค์ของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญเถิด เพราะว่าอุเทศและวิภังค์ของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญ ประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ จันทนเทพบุตรกล่าวดังนี้แล้ว ก็หายตัวไปณที่นั้นเอง 287 ครั้งนั้นแล ท่านพระโลมัสกังคิยะ เมื่อล่วงราตรีนั้นไป จึงเก็บงำเสนาสนะ ถือบาตรและจีวรหลีกจาริกไปทางกรุงสาวัตถี เมื่อจาริกไปโดยลำดับได้เข้าไปยังพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า สมัยหนึ่ง ข้าพระองค์อยู่ที่นิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ ขณะนั้นเมื่อราตรีผ่านไป เทพบุตรองค์หนึ่งมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีสว่างทั่วนิโครธาราม เข้ามาหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่ แล้วยืนณที่สมควร ได้กล่าวกับข้าพระองค์ว่า ภิกษุ ท่านจำอุเทศและวิภังค์ของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้ไหม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเทพบุตรนั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ข้าพระองค์ได้กล่าวกับเทพบุตรนั้นว่า ผู้มีอายุ อาตมาภาพจำไม่ได้ ส่วนท่านจำได้ไหม เทพบุตรกล่าวว่า แม้ข้าพเจ้าก็จำไม่ได้ อันหนึ่ง ท่านจำคาถาแสดงถึงบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้ไหม ข้าพระองค์ตอบว่า อาตมาภาพจำไม่ได้ ส่วนท่านจำได้ไหม ข้าพเจ้าจำได้ ผู้มีอายุก็ท่านจำได้อย่างไรเล่า ภิกษุ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ที่ควงไม้ปริชัตตกะ ในหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอุเทศ และวิภังค์ของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญแก่เทพชั้นดาวดึงส์ว่า บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว พระมุนีผู้สงบเรียกบุคคล นั้นแลว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญ ภิกษุ ข้าพเจ้าจำคาถาที่แสดงถึงบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้อย่างนี้แล ขอท่านจงศึกษา เล่าเรียน และทรงจำอุเทศและวิภังค์ของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญเถิด เพราะว่าอุเทศและวิภังค์ของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญ ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเบื้องต้นแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ เทพบุตรนั้นกล่าวดังนี้แล้ว ก็หายตัวไปณที่นั้นเอง ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงอุเทศและวิภังค์ของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญแก่ข้าพระองค์เถิด 288 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุ ก็เธอรู้จักเทพบุตรนั้นไหม ท่านพระลมสกังคียะ กราบทูลว่าไม่รู้จักพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุ เทพบุตรนั้นชื่อจันทนะ จันทนะเทพบุตรสนใจ ใส่ใจกำหนดด้วยจิตทั้งปวงแล้ว เงี่ยโสตสดับธรรม ถ้าเช่นนั้นเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุนั้นรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์นี้ว่า บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึง สิ่งนั้นก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ส่วนบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมที่เป็นปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ บุคคลนั้นควรเจริญธรรมนั้นให้แจ่มแจ้ง บุคคลควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ทีเดียว ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนามากนั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งมีปกติอยู่อย่างนั้นแลว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญ บุคคลคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างไร คือบุคคลไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอดีตเราได้มีรูปอย่างนี้ ในอดีตเราได้มีเวทนาอย่างนี้ ในอดีตเราได้มีสัญญาอย่างนี้ ในอดีตเราได้มีสังขารอย่างนี้ ไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอดีตเราได้มีวิญญาณอย่างนี้ ภิกษุ บุคคลคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างนี้แล บุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างไร คือบุคคลไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอดีตเราได้มีรูปอย่างนี้ ในอดีตเราได้มีเวทนาอย่างนี้ ในอดีตเราได้มีสัญญาอย่างนี้ ในอดีตเราได้มีสังขารอย่างนี้ ไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอดีตเราได้มีวิญญาณอย่างนี้ ภิกษุ บุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว เป็นอย่างนี้แล บุคคลหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เป็นอย่างไร คือบุคคลไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอนาคตเราพึงมีรูปอย่างนี้ ในอนาคตเราพึงมีเวทนาอย่างนี้ ในอนาคตเราพึงมีสัญญาอย่างนี้ ในอนาคตเราพึงมีสังขารอย่างนี้ ไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอนาคตเราพึงมีวิญญาณอย่างนี้ ภิกษุ บุคคลหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอย่างนี้แล บุคคลไม่หวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอย่างไร คือบุคคลไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอนาคตเราพึงมีรูปอย่างนี้ ในอนาคตเราพึงมีเวทนาอย่างนี้ ในอนาคตเราพึงมีสัญญาอย่างนี้ ในอนาคตเราพึงมีสังขารอย่างนี้ ไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอนาคตเราพึงมีวิญญาณอย่างนี้ ภิกษุ บุคคลไม่หวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เป็นอย่างนี้แล บุคคลงอนแง่นในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไร คือปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้สดับ ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตาบ้าง พิจารณาเห็นอัตตามีรูปบ้าง พิจารณาเห็นรูปในอัตตาบ้าง พิจารณาเห็นอัตตาในรูปบ้าง พิจารณาเห็นเวทนา พิจารณาเห็นสัญญา พิจารณาเห็นสังขาร พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นอัตตาบ้าง พิจารณาเห็นอัตตามีวิญญาณบ้าง พิจารณาเห็นวิญญาณในอัตตาบ้าง พิจารณาเห็นอัตตาในวิญญาณบ้าง ภิกษุ บุคคลงอนแง่นในธรรมที่เป็นปัจจุบัน เป็นอย่างนี้แล บุคคลไม่งอนแง่นในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ได้สดับ ได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ได้เห็นสัตบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นอัตตามีรูปบ้าง ไม่พิจารณาเห็นรูปในอัตตาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นอัตตาในรูปบ้าง ไม่พิจารณาเห็นเวทนา ไม่พิจารณาเห็นสัญญา ไม่พิจารณาเห็นสังขาร ไม่พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นอัตตาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นอัตตามีวิญญาณบ้าง ไม่พิจารณาเห็นวิญญาณในอัตตาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นอัตตาในวิญญาณบ้าง ภิกษุ บุคคลไม่งอนแง่นในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว พระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลนั้นแลว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ท่านพระโลมาสกังคียะมีใจยินดีชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล โลมาสกังคียะภัทเทกรัตตสูตรที่4จบ